สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาทำ Pick a Card นะคะ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือ เขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้นะคะ ตอนนี้อัปเดตกันนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับเรานะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ3สำรับนะ สำรับที่1นะคะ สำรับนี้นะ สำรับที่2นะคะ แล้วก็สำรับที่3นะคะ ช่วงนี้พักคลิปราศีก่อนแล้วก็มาทำ Pick a Card เล่นกันก่อนเนาะแล้วก็ ค่อยกลับไปทำคลิปราศีนะ ค่ะก็ เลือกนะคะ เลือกกองไพ่เลือกสำรับไพ่ที่เราชอบแล้วก็มี แรงดึงดูดที่เรียกเรามากที่สุดนะคะ ก็คือ1 2 3นะ ชอบสำรับไหนก็เลือกสำรับนั้นได้เลยนะคะ นกจะไปเริ่มสำรับที่1แล้วนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะ เพื่อนๆทีมที่1นะคะสำรับนี้นะคะ มาดูกันว่าเขานะคะรู้สึกยังไงกับคุณนะตอนนี้นะคะ มาดูกันหน่อยFour of Cups นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากจะ เข้าหาคุณนะคะ อยากจะเข้าหา อยากจะ มอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณ หรือเขามีความสนใจคุณนั่นแหละนะคะ เนี่ย Knight of Wands นะคะ เขารู้สึกชอบคุณมากๆอ่ะ รู้สึกว่าคุณมีแรง ดึงดูดต่อเขาอะค่ะ คือแบบ ชอบมาก ถูกใจ อยากเข้าหานะคะ อยากสานความสัมพันธ์นะ เพราะว่ามัน กับ Four of Cups นะคะ มันเกี่ยวเนื่องกันนะ น้องรู้สึกแบบเขาชอบคุณแบบอยากจะเข้าถึงคุณอะนะ สองเหรียญนะ เขาอาจจะมีความลังเลใจ อะไรบางอย่าง หรือเขาอาจจะ ชั่งใจอยู่ก็ได้นะคะว่าคุณชอบเขาไหม หรือคุณต้องการเขาไหมนะคะ Four of Cups เป็นการที่อีกฝ่ายหนึ่ง อยากจะเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่ง โดยที่เขาอาจจะรู้สึกว่า คุณ ต้องการเขาไหมนะคะ คุณ อยากได้ความรู้สึกนี้ไหมจากเขานะคะ โอ้ คือ โอเค ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีการจบกันไปแล้วนะคะ เขาก็อยากจะกลับมาง้อคุณนะคะ ทีมที่1อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่เขาแค่ไม่มั่นใจ ว่าคุณยังต้องการ ความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม นะคะ ถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์เก่าที่กลับมา เขาก็อาจจะไม่มั่นใจในเรื่องของ เขาเคยมีอดีตนะคะ เคยจบความสัมพันธ์ ในอดีตมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เหมือนกับ เขาเหมือนกับว่า ลังเลในตัวเขาเองก็ได้นะคะ เป็นความไม่มั่นใจในตัวเขาเองก็ได้ว่าเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วหรือยังนะคะ ซึ่งเขาก็ชอบคุณมากๆ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ มันมีสเตรนขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะมีอะไรที่มัน แตกต่างกันมากๆ แตกต่างกันมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัย ศาสนา วัฒนธรรม ภาษา ที่มันแตกต่างกัน แต่รู้สึกเคมีตรงกันนะคะ คือน้องรู้สึกว่าเขาอะ อยากจะยอมให้คุณนะ อยากจะเข้าหาคุณมากๆเลย เขาก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากลุย เขาอยากเข้าหา เขาอยากจะ ไปต่อ อยากได้รับความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยาก ได้โอกาสจากคุณ เพราะคุณคือโอกาสดีๆในชีวิตเขานะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ The Moon เขาน่าจะเป็นคนคิดมากอะ หนูรู้สึกว่าเขาคิดมากนะ มันเกี่ยวกับสองเหรียญนะคะ คือ ความลังเลของตัวเขาเองนะคะ เขาอาจจะรู้สึก สับสน เขามีความกลัวนะคะ The Moon เป็นความกลัวลึกๆในจิตใจก็ได้นะคะ คือ เขาอยากจะได้ความสัมพันธ์นี้จริงๆนะ มันเหมือนกับ คุณกับเขามันใช่นะ มันใช่นะคะ มันเหมือนกับว่า เขาแค่กลัวว่า มันจะเป็นไปได้ไหม เขาแค่มีความไม่มั่นใจว่า มันจะเป็นแบบ เดี๋ยวนกขออนุญาตปิดเสียงนะ มันจะเป็นแบบสามารถที่จะไปพัฒนาต่อ ในอนาคตได้ไหม มันจะเป็นแบบเราสามคนครอบครัวได้ไหม คือ สามีภรรยาลูกบุตรอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ไหม มันเป็นความกังวลนะคะของเขานะคะ ที่เขารู้สึกอะนะ เขารู้สึก อยากจะไปต่อกับคุณนะคะ ทีมที่หนึ่งนะ อยากเข้าหาคุณ เนี่ยเขาชอบคุณมากๆอ่ะ เขารู้สึกว่า เขาพอใจในตัวคุณ คุณมีเสน่ห์ คุณเป็นอะไรที่แบบ น่าชื่นชมอะค่ะ น่าอยู่ใกล้นะคะ ใครๆก็รักคุณ ใครๆก็รู้สึกว่า อยู่ใกล้คุณแล้วมันมีความสุข นะ เขาก็เช่นกันนะคะ The Hierophant เขาอยากจริงจังกับคุณนะ เขา คือ Hierophant น่ะเป็นอะไรที่มันแบบ อยากจริงจังนะคะ อยากจะ ทำอะไรที่มันถูกต้องอ่ะ ตามหลักศีลธรรมไปเลยอะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ จริงนะ คือแบบอยากจะมีพิธีมั่นหมายอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ สำหรับเขาที่เขารู้สึกกับเพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะ จบที่ใบนี้นะคะ ทีมที่หนึ่ง เขารักคุณนะคะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขามากๆเลยนะ แล้วก็ นะ อันนี้คือชัดมากนะคะ สองถ้วย รัก อยากจะ ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เคมีตรงกัน อยากจะมั่นหมาย อยากจะแต่งงาน อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะจริงจัง ชอบคุณมาก เขารู้สึกว่าคุณอะ เติมเต็มให้กับเขานะ ไม่ต้องเติมเต็มแบบใช่ที่สุดอะ 9ถ้วยคุณก็ เขาก็ใช่แล้วอะ เขายอมรับในสิ่งที่คุณเป็นทุกอย่างนะคะ คนคนนี้นะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆทีมที่1นะคะ ก็เจอกันในคลิปนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทีมที่2นะคะสำรับนี้นะ มาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คือเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้ ขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณหน่อยนะคะ เขา รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ Judgment นะคะ ใบแรก อยากได้รับโอกาส อยากได้รับโอกาสหรือว่า เขาจริงจังกับคุณนะ คนคนนี้ เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่ คุณอาจจะเป็นคนที่เขารู้สึกว่า เหมือนคนเบื้องบนอะ ส่งคุณมาให้เขาอะ เดี๋ยวกล้องขยับขออภัยนะคะ คือ อาจจะเป็นคนที่เขารอคอยอะคุณทีมที่2เนี่ย เขาจริงจังกับคุณมากเลยนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ นิ่งเฉยไม่ค่อยแสดงความรู้สึกใดๆ อาจจะ มีอีโก้ด้วยซ้ำนะคะ แต่ เขารู้สึกอย่างนั้นกับคุณอะ8 ดาบ โอเค วันนี้ก็จะมีเสียงเด็ก <laughs> รบกวนนิดนึงนะคะ ต้องขออภัย ก็คือ เนี่ย จากคนที่ปิดกั้นตัวเองอะ จากคนที่แบบ ไม่ให้โอกาสตัวเขาเองนะคะ น้องรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบ ปิดกั้น ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ แต่พอ ทีมที่2เข้ามา คุณทำให้เขาเปิดใจได้นะ เพราะอะไร 1ถ้วย น้องรู้สึกว่า คุณคือ บางสิ่งบางอย่างที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันแบบมาทำให้ใจเขาฟูอีกครั้งหนึ่งอะ เขา กล้าที่จะเปิดใจอีกครั้งหนึ่งอะกับคุณอะ จากที่เขา ปิดกั้นมาตลอด เขาอาจจะ รู้สึกไม่อยากจะมีใคร อาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ พอมีคุณเข้ามานะคะ คุณทำให้ใจเขาฟูขนาดนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็รับรู้ได้ถึงความจริงใจที่คุณให้กับเขานะคะ เขารับรู้ได้จนเขารู้สึกว่า อยากจะเปิดใจให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Tower หล่นลงมานะ เขาน่าจะเคยมีอดีตนะคะ เคยจบเคยพัง มาก่อนมันทำให้เขารู้สึกอยากจะปิดใจมันเป็นความทรงจำที่ หนักเหมือนกันนะคะหรือไม่แน่เขาอาจจะเพิ่งจะจบกับความสัมพันธ์เก่าๆมานะคะแล้วมาเจอคุณ ลักษณะนี้เลยนะคะแล้วก็ คุณอาจจะเข้ามาทำให้เขารู้สึกดี จน เขาอยากจะล้มล้างอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขาที่มันไม่ดีไม่ดีให้มันสลายไปซะแล้วก็ เริ่มต้นใหม่กับคุณ ความรู้สึกใหม่ๆของคุณที่มีให้กับเขาเข้ามาแทน อย่างนั้นเลยนะคะ พลังงาน บอกชัดมากนะคะ5เหรียญนะคะ เขาอาจจะเคยถูกทอดทิ้งนะคะในความ รักความสัมพันธ์หรือเขาเป็นคนที่แบบก็กลัวที่จะ ถูกทอดทิ้งกลัวที่จะตกอยู่ในสภาวะ แบบนี้อีกนะคะสภาวะที่ถูกทอดทิ้งนะคะ ยากลำบากนะคะ แฮงแมนเขาค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเหมือนกันด้วยความที่เคยเป็น The Tower ที่นกบอกมันก็ไม่ง่ายสำหรับเขานะคะที่เขาจะเปิดใจขนาดนั้นแต่กับคุณ นกรู้สึกว่า เขาเปิดใจให้กับคุณมากเลยนะ ทีมที่2จากที่เขาเป็น The Tower เป็น Hangman เขาเปิดใจให้กับคุณขนาดนี้นกรู้สึกว่าคุณคือคนสำคัญนะคะ เนี่ย6ถ้วยนะคะ เขารู้สึกดีอ่ะรู้สึกดีมากๆเลยอ่ะที่มีคุณอ่ะคุณเป็นอะไรที่สดใสเป็นอะไรที่แบบ เหมือนย้อนวัยเขาอีกครั้งหนึ่งเลยก็ได้นะเหมือนแบบอารมณ์เหมือนในเพลงอะค่ะโอเค เหมือนในเพลงอะคืออะไรอะ เหมือน14อีกครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ย6ถ้วย คือเขา ก็รับรู้ได้นะคะถึงความรู้สึกที่ คุณมีให้กับเขาแล้วเขาก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ก็คือความแบบ ความรู้สึกที่มัน ไม่มีอะไรแอบแฝงมันเป็นอะไรที่แบบ ไร้เงื่อนไขนะคะเป็นความรู้สึกดีจริงๆอ่ะซึ่ง มันเกี่ยวเนื่องจากหนึ่งถ้วยด้วยหนึ่งถ้วยคือความ จริงใจนะคะความจริงใจที่ ความรู้สึกดีๆที่บริสุทธิ์ใจด้วยนะคะ ก็เขารู้สึกอย่างนี้กับคุณแหละค่ะทีมที่2นะเดี๋ยวอีกใบหนึ่งเนาะก่อนจะไปนะจ๊ะ ว้าว The World นะ เขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะว่ามันจะประสบความสำเร็จนะคะ มันจะดี มันจะแฮปปี้ เขาอาจจะ รู้สึกว่าตอนนี้คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาก็ได้นะคะ รู้สึกถึงพลังงานดีจังเลยอะใบนี้เหมือนกับ คุณเป็นความสุขของเขา เป็นพลังงานบวกของเขา เขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะดี มันจะสำเร็จ มันจะสมหวังอะ แล้วมันหมายถึงคู่แท้ด้วยนะ โอเค นี่ก็เป็นสิ่งที่เขารู้สึกกับเพื่อนๆทีมที่2นะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ทีมที่2นะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทีมที่3นะคะ สำรับนี้นะคะ มาดูกันว่า เขารู้สึกอย่างไรกับทีมที่3นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ขอดูความรู้สึก ที่เขามีให้กับคุณหน่อย โอ้ ใบแรกตกลงมานะคะ10เหรียญ โอ้ย มือสั่น กินข้าวแล้วนะ แต่แบบ โอ้ย ไม่รู้ สงสัยกินกาแฟเยอะ 10เหรียญนะคะ นกรู้สึกได้ถึง ความอบอุ่นอะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเลยนะ อบอุ่นอะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Lover ขึ้นมาสักขนาดนี้ อบอุ่นแต่ไม่ใช่อบอุ่นแบบ นั้น อบอุ่นแบบ หลงไหล นะคะ อยู่กับคุณแล้วอบอุ่นจังเลยอะ มีความสุข หลงไหลคุณ ชอบคุณ ชอบคุณในแบบที่คุณเป็น ชอบทุกสิ่งทุกอย่าง รูปร่างหน้าตา ลักษณะ นิสัย ความเป็นตัวของตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาชอบนะคะ เขาหลงคุณมากตอนนี้ 9 ดาบ เหมือน เขาซีเรียสด้วยนะ ในความสัมพันธ์เนี้ย เขาอาจจะนอนไม่หลับ อาจจะนอนไม่หลับ เกี่ยวกับคิดถึงคุณก็ได้ คิดมากเรื่องของคุณก็ได้ อ๋อ เนี่ย เขาจริงจัง ที่เขาซีเรียสคือเขาจริงจังนะคะ เขาจริงจังกับคุณนะ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกจริงๆ หนึ่งไม้นะคะ คุณเป็นโอกาสที่ดีนะคะในชีวิตเขา เหมือนเขาได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอะคนคนนี้รู้สึกอย่างนี้เลยนะ แล้วถ้าคุณอยู่ไกลกันนะ เขากลัวว่าคุณจะมีคนมาชอบด้วย <laughs> เขาเครียดอะนะ เขากลัวว่าคุณจะมีแบบ คือคุณน่าจะเป็นคนมีเสน่ห์นะทีมที่3เขากลัวคุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยเขาแอบคิดมาก อ๋อใช่7ถ้วย หล่นลงมาเองเลยนะคะ คือ เขาน่าจะรู้สึกว่าคุณมีโอกาสเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอๆนะคะ เกี่ยวกับ ไม่ว่าจะในเรื่องของงานหรือเรื่องของความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ The Lover ขึ้นมาเนี่ย มีคนให้ความรักให้ความสนใจคุณอยู่เสมอๆ แล้วก็เป็น7ถ้วยเนี่ย นกรู้สึกว่า เขาอาจจะ แอบไปเครียดที่คุณมีช้อยหรือตัวเลือกเยอะก็ได้นะคะ The Magician เขาอยากจะควบคุมคุณได้ ยังไงดี ถ้าไม่อยากควบคุมได้ก็เหมือนกับ เขาอยากจะมี มนต์วิเศษหรืออะไรก็ตามที่ อยากให้คุณเป็นดั่งที่เขาต้องการอ่ะThe Magician The Magician นกพูดผิด เอาใหม่นะ นกรู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะอยู่ไกลกันนะ ทีมที่3นะ คือเขามองคุณอยู่เสมอๆนะคะ เขาอยากมีมนต์วิเศษนะคะ ที่จะ ทำให้คุณหรือความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างที่เขาต้องการ นกรู้สึกอย่างนั้น เพราะว่าหน้าไพ่ขึ้นมาก็พลังงานบอกเลยนะ 4ดาบนะคะ นกรู้สึกว่าเขาถึงแม้เขารู้สึกคิดมาก เป็นกังวลขนาดไหน เขาก็ไม่แสดงออกนะ คนคนนี้เขาจะนิ่งๆ เพราะว่าเขาไม่อยากจะทะเลาะกับคุณ ไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากให้แบบ เสียใจผิดหวังกันนะคะ 5ถ้วย ไม่อยากที่จะต้องมีเรื่องให้แบบ เสียความรู้สึกกันอะ แต่เขาก็แอบมั่นใจนะว่า เขาก็มีทุกอย่างในแบบที่คุณต้องการเหมือนกันแน่คนคนนี้เขาคิดว่ายังไงเขาก็ชนะ ได้รับชัยชนะนะคะ หมายถึง ช้อยของคุณน่ะที่มันเยอะแยะไปหมดอะทีมที่3ด้วยความที่คุณมีเสน่ห์นะคะ ดูดีมีคนเข้าหานะ เขาคิดว่าเนี่ยต่อให้คุณมีช้อยมากมายขนาดไหนนะคะ <laughs> เขาก็จะได้รับชัยชนะ เพราะเขาเป็น The Magician นะคะ เขาคิดอย่างนั้นนี่จริงไหม จริงไหมทีมที่3 คือ เขามีทุกอย่างที่คุณต้องการเปล่า เขารู้สึกอย่างนั้นนะ8เหรียญนะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยเป็นค่อยไปนะ แล้วก็เขาเคยรู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็ยังรู้สึกอย่างนั้น หมายถึงเขามีความสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลายให้กับคุณนะคะ ทีมที่3นะ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับทีมที่3นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีนะคะ